ตัวนี้ <laughs> โอ้ต้องกลับไปเจอไอ้เคียวใหม่ไอ้เคียว เอ้ยตกนรกว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรตกนรกนรกแค่นี้มันก็เหมือนสนามเด็กเล่นบ้านเรานะครับผมพูดเลยนรกก็เหมือนสนามเด็กเล่นบ้านเราเราแค่มาวิ่งเล่นเฉยๆนะในนรกเนี่ยมาไปปราบไอ้เคียวหน่อยเอ้ย อะไร อะไรนรกมันก็แค่สนามหน้าบ้านเรานรกมันแค่สนามหน้าบ้านเราเอาค้อนฟาดแล้ว <laughs> ทิ้งค้อนเลยเป็นไงโหดเปล่า โหดปะล่ะ โหดแล้วไหนเชิงเทียนอยู่ไหนวะ มาไอ้เคียวมึงเจอเชิงเทียนกูแน่เชิงเทียนบั๊กเนี่ยโหด เจอโหดแน่เชิงเทียนไอ้เคียวอยู่ไหนวิ่งเข้าไป ไอ้เคียว เจอเชิงเทียนบั๊กเนี่ยเชิงเทียนบั๊กเชิงเทียนบั๊กเรียบร้อยจบเชิงเทียนแทงนะครับผมเชิงเทียนแทงอย่างเดียว ไปกันต่อไปกันต่อ ลุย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  โอ้โหเลี้ยวเลี้ยวเราฟาดเลี้ยวเราฟาดโหดจริงๆเฮ้ยใส่กางเกงขาวไว้ไว้อะไรมันเถอะ นะครับผมใส่กางเกงขาวไว้ไว้อะไรมัน อย่า เซมา โอ้ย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  ฟาดเรียบร้อยจบตาย